สวัสดีครับ เสี่ยปื๊ด ชาแนลครับ กลับมาแล้วครับ กลับมาบ้านเฮาแล้วครับ โอ้ กว่าสิขอลางานได้ครับ เพิ่นบ่ให้ลา ผมลาออกเลยครับ บ่ให้ลาผมก็ออกตั๊วนะครับ วันนี้ครับ พามาเบิ่งสามสหาย จักว่าสายจมหรือสายเมาครับ มันเห็นรถจมก็ซื้อเหล้าเลี้ยงกัน วันนี้มานาภารโรงครับ ผู้ช่วยครูครับ ตำแหน่งลาว ภารโรงครับ ภารโรงโรงเรียนอยู่บ้านนะครับ คลิปนี้บ่จมหรอกครับ มีแต่ขี้ดินแก่น คันนี้ยันมาเสี่ยก๊อตครับ หลานพ่อใหญ่จันเลียนะครับ อันนี้ 7 ไร่นะครับ ของภารโรงครับ 7 ไร่แล้วสิไปต่ออีก 10 กว่าไร่นะครับ เสี่ยบอสบอก ปั่นอย่างเดียว คำว่าปั่นมาเร็วปานหยังครับ คำว่าไถนี่มันไปตีนคิงนะครับ เพราะว่าเพิ่นจ่ายเงินตอนปั่นนะครับ มันชวนไปต่อน้ำประปาครับมื้อนี้ สงสัยสิเมาอีกแล้ว มันบ่ได้แม่นรถฮ้างครับ รถแต่งครับคันนี้ บางคนว่า โอ้ย รถคือฮ้าง รถแต่งครับ มักสไตล์นี้ หลังคาขาด รถผู้เจ้าบ่ซ่อมนะครับ เพราะรถหมู่นี่ซ่อมอยู่ มันได้กินเหล้าเด้ครับ ค่าแรงบ่มีนะครับ ผมซ่อมรถ ซื้อเหล้าปันกันกิน ซ่อมรถผู้เจ้าบ่ซ่อมครับ มันบ่ได้เฮ็ดหยังเนาะ เมื่อย ซื้อเหล้าก็บ่ได้กิน ซ่อมรถหมู่ครับ เอาแล้ว ขอค่าวีซ่าแล้ว อันนี้เอา L50 นะครับ L50 ใส่สปริงคือเก่านะครับ ปั๊ม หัวฉีด อ้าว แล้วเร็วแท้ เจ้าของนาครับ ต้องได้เฝ้าเอาแล้วว่าเขายังเฮ็ดงามแล้วว่า โอ้ เสี่ยบอสครับ โอ้ เสี่ยท็อป <laughs> เฮ็ดหยังอีก
หญ้าก็หลาย ดินก็แก่ น้ำมันก็แพง
เออ
ถ้าปิดหนีก็ดี
แต่นี่บ่ได้ลักเมียซื้อ ขอเมียซื้ออยู่ แต่ว่า เออ บ่แม่นว่าลักดอก ขอเงินเมียซื้อ 1,000 ว่าซะ พัดได้ผู้เจ้าเสื่องเงินไปเป็นหมื่นแล้ว บอกว่าเมียว่าซื้อ 1,000 กว่าบาทว่านะ โอ้ ได้การ
เปิดเผยทีหลังดีกว่า
<laughs> เปิดเผยทีหลังดีกว่า ฮะ <laughs> ไปใส่กินข้าวก่อน
เออ ไปกินข้าว
โอ้ ปากนาผู้เจ้าบ่นี่
เออ ไป
กินแล้ว เขาก็กินนะ หมูมาส่งเลยเลี้ยงเขามันนะครับ
ไปนาไอ้ปีดา
โอ้ ใครเฮ็ดเพื่อน เพื่อนเลย
เพื่อนเฮ็ดเอง เพราะว่าค่าใช้จ่ายนะ ค่าใช้จ่ายไม่ค่อยต่าง
นะครับ ปั่นเสร็จก็เมาแล้วครับ มื้อแลง เขาได้เงินแล้ว ถ่ายไว้ได้ครับ ตอนปันเงินนี่ เพราะว่าสิมีการเสี่ยงเงินเมียนะครับ <laughs> บ่ได้ตอนปันเงินนี่ ถ่ายบ่ได้
ดัง คลิปผมมาแล้ว
ดังแล้วเนาะ กูเปิดใส่ตู้เสียงอีสานพุ้นเนาะ นะครับ ปิดคลิปตัวนี้นะครับ คลิปนี้ คลิปบ่ตัดต่อแล้วครับ ทุกมื้อนี้